เฮล lo สวัสด,ทดทีทุกคนจ้าตอนนี้ในซองจอกกี้วีเวอรนะ์แล้วเนาะหลังจากที่ว่าแล้วจะกินงานเลี้ยงมาเขาก็มามาดินมาสวนเนาะ,ะทุกคนบรรยากาศเราจะพาทุกคนไปเบิ่งผักออร์แกนิทกนที่เราเขาปลูกมาด้วยเนาะนะนี่เลยจ้าทุกคนสภาพเมืจากเรือบาร์เขามาฮอดดินเนาะตูบน้อยคอย,คอยหกักซื้อป่าไว้พอได้มาซ้นมะฮ่มเลยทุกคนเดี๋ย่ฮาทุกคนไปเบิ่งสวนผักกันเลยจา้าออร์แกนิก นี่เลยจ้ะทุกคนโอ้หักฮอกไกโดปูนิโอบางอย่างขึ้นขึ้นว่าทุกคนคุณคือสภาพผักเหงากำลังใหญ่เต็มทีแล้วคน เป็นดอกโซยใหญ่แบบนี้เลยแต่วันใหญ่บุคคละในทุกคนรอท่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ได้กินแลจ้าทุกคน่้าขึ้นก็ได้เลย สวยงามมากเลยทุกคนคือผักนี้เขาจะปลูกมาแบบเกือบประมาณจะหอดเดือนแลวเนาะแต่ว่าก็จะประมาณอายุได้สี่สิบวันจึงสามารถเก็บได้แต่ตอนนี้ยังบวงหอดสี่สิบวันเดียวเขารหลดาะได้ประมาณสี่สิบวันเราจะมาเก็บแล้วก็เห็ดในเห็ดนี้ให้ทุกคนในเบิงเนาะเห็ดในเห็ดนี้กินแ้วกับ,ก,บกินกับผักป็นี้เนาะทุกคนโคตรภูมิใจเลยนี่คือครั้งแรกไนดะ้ที่ว่าเห็ดอ่าผักอันนี้นะทุกคนหอกไปดูปูนิ แบบจริงี่เลยบรต้องแบบมีดินเราต้องมีเอยียงแค่แบบว่าเขาใส่ทานอาหาร A อบีนะทุกคนทานอาหาร A อบลงไปเขาก็มันเนาะเบิง้งประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่าส้ซีมือเขาก็เติมน้ําเนาะเติมน้ําลงไปานะทุกคนกับประมาณนี้เนาะแะไวไปแล้วมันครบอายุที่ว่าเก็บเขาจะมาเก็บแล้วก็เฮ็ดตำกินโมเฮ็ดเมียงนาะทุกคนเคยกินบอกเมียงเข้าเนาะพันแล้วก็เฮ็ดพันปลาโน่นนี่นั่นอย่างละหลายอย่างนะทุกคนเลยจ้า ได้อยู่ประมาณร้อยปลายกลัวหอ่อนี่ร้อยปลายทุกคนแต่ว่าตัวนี้นี่ยังบรินแยกอ่ะตัวนี้จะเบ่งตัวนี้คือเขายังบริเอาลงกองโฟมตัวนั้นเห็นปะกองโฟมตัวนั้นอ็าทานอาหารทะเลมามาเมือนี่อันนี้ยังเป็นอันยังจุ้มๆุมกันอยู่ยังบรินแยกไปใส่ก,กองหลังจากที่ว่าพาทุกคนมาสมสวนพักแล้วเนาะต่อไปเขาก็จะ พาทุกคนไปสรุบรรยากาศหล้ลยๆอย่าง่าจะไปกินบักม่วงบ่หรือว่าจะไปเหตุกิจกรรมเอียงต่างๆอยู่ที่ดินเฮาเองเนาะและตอนนี้ทุกคนหลังจากที่ว่าถ่ายสวนผักงามบรรยากาศแบบว่าดีๆหทุกคนิึงนะคะจะไปถ่ายคลิปงูทุกคนบงังเอญว่าเห็นงูงูมันกินตุ๊กขียดนะทุกคนนะเดี๋ยวเฮาจะไปถ่ายให้ิึงจ้า หลังจากที่ว่าเขาทายทุกคนบึงแล้วเขาก็จะสวยชีวิตมันเลยทุกคนในโมเมนต์เขาปล่อยให้งูกินเคียดอย่างเดียวเนาะและระวังนั่นเองเนาะก็ว่สวงบายแล้วทุกคนคุณพ่อเพิ่นก็มาหาอยู่สวนเนาะเพื่อนการซื้อคาก้อนซื้ออีหย่างมาให้แะไรเนาะลูกสาวสั่งพะลูกสาวออกไปบ่ไรนะจ๊ะเดดฮ้อนหนึ่งมาเด็ดฮ้อนส่งมาแมนอ่าคุณพ่อเพิ่นจะมายอมผมน้ำมเล็กเลยแบบว่าต่างบอลเพิ่เซื้อนั้นนี้าให้เลย เป็นก ang, ับนางลิงตำล้านเพื่อนเยกกันงงงงเขาก็กินข้าวกับตำหรือทุกคนมันได้ย่างไงมีแต่ตำละกัเอองอนั่นแหละจ้ะกินน้ำกันแบบนี้แหละกินอะไธรรมดาธรรมดากินง่ายๆไปเลยนะหลังจากที่ว่าเขากินข้าวเลยแล้วจะพาทุกคนไปเลาะจักหน่ไยจักใดยนะทุกคนนะและก่อนที่ว่าเขาจะไปกินมักม่วงเนาะคุณพ่อพนุษย์ซึ่งก็ผมมันงอกลายเป็นก็เลยให้ลูกสาวยอมให้เนาะเพื่อนว่าต้องใ้ยอมทุกเดือนเพื่อนว่าจังสีแล เมนยูว่าเท่าแต่ว่าผมก็ต้องันเป็นสีดำๆในๆหนึ่งนนคนว่าตอนนี้เขาก็เตรียมสัมภาระไปทุกคนไปเอาวกม่วงกันเลยจ้านี่ก็คือแจวนะจ๊ะแล้วก็น้ำล้างพร้อมน้ำกินขากตั้งกล้องเรียบร้อยจ้ะเดินทางเร็วคูนไปวักม่วงเขาไปวกม่วงเขาเดินเดินเดินไปสา,ออาน้ำทาง มาเตรียมสัมภาระเมิดทุกอย่างอ่ะเดินย่างขบวนเดินไปโ <c oughs> อ้ยงบแล้วลุงเสือ่อยขบวนเฮคันมากพากันย่านตัวงูในมัมหน้ายัางหาเรื่องบอกาย <c oughs> อู้ดทุอันนี้คือของเขานะแต่ว่าเรา มากินได้จะของไม่อยู่เดี๋ยวเราพารีซิมเองกับน้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่สุดคนเดอร์อย่างย่าง,าง,างมาเลยจ้าอู้ทุกคนนะโอ้โหห่วงนี่ต่ำๆเลยจ้าทุกคนนะ เยอะแยะมากมายของเขาเราแอบอ้างดูดงดูดึงอะไรอ่ะเอาเลยเอาเลยเด็กเอาเลยเดี๋ยวนี้อไปนะมาลิสล้างก่อนล้างก่อนอาน้ำจิ้ม อันนี้คือน้ำจิ้มนะทุกคนใส่กองคอรัฟิวคอรัฟวิวตัวตัวอ่ะจับจับจับลองดูเต,ตัวอ่ะลุยรสชาติสมแหงพอดีกินหอมเป็นประแดกอือหือปลาแดกทุกคน นี่พอมาแต่งม,มาให้กินแต่งเจลมาให้กินอ่ะอีกคำคำนีน้ง่ายอ่ะตัวตัวเหว่าเอาบอกเหว่าห็นจะอยากกินแต่ว่าเหม็นปลาแดกใช่ปะ <laughs> เขาบากอากกินปลาแดกใช่ปะไม่เป็นปลาแดกข้ากันหมออ่ะเธอกินก่อนเลยเี๋ยวมาที่จำให้เจล 있다. 알았어. 아. 얘는 선이네요. apa <alden> tuh <Tamam. ginterpret coloring magazin> <net> yang apa? Ciko. Ciko นี่จะแบบยาวๆให้เลยบอต้องตัดอย่างายคุณเอาแบบว่าเนียประเด็ะนั่นแหละของเซฟนะมุมนี้แจ้งเอออืมประเด๊กว่างมาเลยว่ะไปซื้ออีกต้นหนึ่งต้นหนึ่งยี่ใส่เกอน ใช่ต้นนึงนี่ใส่ทางหไปทางหลังนี่เป็นอะไรพูดเหรอทางหน้าเดิอ่ะต้นหน่อยเดี๋ยวลองไปซิมต้นนั้นอีกปะเอาอันนี้ปะอันนี้คือเกาวมิเตอเอาน้ำล้างกันไปกับเจลแล้วแล,แล,แล้วจะก็กะปิดเอาเลยไปปิดเอาอย่างปะอันนี้ไหมเจมส์มากินตัวนี้อยู่ ไม <c oughs> <laughs> ่เก็บสีขวไม่วเียงเท้าด้วยอเดินเดินเดิน เลืกข้าวเต้นกันเต้นสกุัในกระแนมมงหน้าหาเรื่องตีมาตีมาตีอืมตัวนี่นะตไมันนี่ยไม่คิควยมมนคิดงูต้นอันนี้ทุกคนมาดูสูง ขึ้นก็ได้เบ๊ขัวคือโตง่ายๆับว <fon> ัยอยกินตกคนเขาจะกินตัวจากง่มันทอหรืองลูกนี่ยเขามากินตัวากญง่าบอบอเอาเลาเงาพูดแท พวดเดียวอืมพวดเดียวแล้วไม่ตัวน้ำตำก็มีแต่เพียมาโอ้ทุกคนนี่อีกเราจะวู้สวยงามเอานาเลยนะโอ้เป็นวัวเลยจ้ะอริสาอยากจะทงหัวไหมจะั้งหัวมันว้าวไปไปกินเต<า>็มอิม่มเลยมันหลายลูกเนาะไปยังไปกันต่อเปต้นเกานี่ ้นเกาคือ,อยานีไปเดินไปกินอยู่พุ่นเลยไปนี่นะกินไปเอาต้นเกาแล้วบไปนี้เขากะไปกินอยู่ใส่กระดาษไปกินอยูพุนท่านแหละขึ้นเต็มเมเลนแกมน่องบ่อือ <c oughs> ไปเอาเลยก่อนปาไปนี่นะประกรณ์ทำอะไรทำไมเธอเออ มันเธอจับจะเป็นพุ่นไปเธอมจะงามจะเป็นพุ่นแม่เออนั่นเลยเธอเธอก็ไปบกมองพุ่นไปหนีไปเดินอีก<ป>ต้นเก่าต้นเดิมโอ้ยเธอมาชิญยากปะยากปะอ,อ,กอ้ยมีมากสีแดงๆดตะกุตายชอบ,ก,บอกินตะกบตะกบกระตุกกระตุกโอ้หมากกระถิน,นเนาะเนาะป้าต้นฮะเนาะ เอาเออกมาเห็ดอันนั้นทุกคนเบิ่งโอ้ยเยอะมากแม่ยง่งตึงเยอะอืมย่งึงมกากเลยโอ้ยขนันเรีอ่องนี้เนาก็ทิทนทุกคนแบบนั้นเลยบอกทำท่าเนาะทำท่าเฮียซ้ำแม่แม่จะกินตัวไหน น่าจะทิ้งน้อยๆบ่ะเอาเลยเอมเงอพร้อมตัวตัวสมมตินี่พอเนาะอืออ่ะหยิบขึ้นมาเลยนี่บอกมองเอียงก่อนมาเอามาให้ดูมียามันมียางหรอเอามาเดวิดเอาไปไปกินเวียกเลยทางนี้เดวิดไปหาอือยางเป็น เก่งแตคอยมาลูกเพราะอะเอามาเอามาเอามากินัวนี่มากินไะมากินดิพี่บันนี่มาบันนี้ลงมือกินัเลยซ้ำๆนะจ้าเออเข้าเครื่องม่ไมนดีใน่ดอู้เขาเป็นคนอยู่ฮ้มันตายแะอย่างย่ยงทุกคนจีบตัวเลยย่ยงมากเลยกียชม มันขิวมองปลาเนาะ,ะแม่ให้หนูจ้ำหน่อยแม่มันเผ็ดบ่ะแม่มันมบุผ็ดตีแม่แจวทุกคนแม่บุผ็ดตีแม่ในหนึ่งอ่ะในหนึง่งจิ้มจ้ำแมจ้ำหน่อยจ้ำสิคือเราเป็นคนที่เด็กไม่ชอบกินของแพ็ของดิบเอาเธอคือบุกกลิ่นใบยอยู่ <laughs> mm hmm. อี่กระเจงอากำเลยปัดักด mm hmm. ดกตัวของพื้นในตังแทบแล้ว mm hmm. แม่เหนืมาแม่จะหย่กินแม่เข้ากล้องเลยแม่ Được cái mấy Ừ, xô thì thôi á Ở đây mà À, mà xô đi gì này Xẹp <laughs> Mẹ xong. Mẹ xong. Yeah. Ôi <laughs> oh mẹ. คือตัวน้อยีเบิกส้มอะไรเนาะอ้าโอเคไปทิ่มไหมงนี่หมดหมูกมยู่ไหมอันนหมักใหญ่ตัวสือตัวใัน่าลตันส้มตัวใหญ่ลองันแม่แม่สิไม่รู้เกูว่ามันหวานปะ vạn ba vạn bà không ok chào tôi nói xem tôi tôi nói anh cho không cần bơi nữa bay nữa bay cho bay nữa bay nữa bay โตโตเี้ก็โตป๊อดสมตายฮะสมแกินเนี่ยยังยยังเต็มเยอะ จำปะบอเสียกัตัวน้อยขอถอ,อนตัวแล้กินตัวน้อยอ่ะตัวนี้บ้า,านแม่ตัวน้อยคับบัวขาวแบบนี้ตัวเลยควายไปแหล,ละ <laughs> ตรงยังเตยันให้จิ้มแดง <Better. S 1> กินไปนน้อยทุกคน,ต,นตัวนิมนส้มโพนนะกล้วยส้ม,สมจีจีอืมตัวนี้เซฟพ่กอะไรมีมตะกอนหมดตัวนี้นี่เขากินอะไรเจออืมหวานบอแม่หวานบอมันส้มแต่ว่าผสมแห้งครับตัวนั้น หนงเป็นร mm ่องเป็นร่องเป็นแฝกเลยไม่ชมกินดูแม่ไม่ตั้งใจไม่ส้มหนานไม่ชมจริงไม่ชมช้มอ่ะลูกป่อกับลูกพุ่มมเดี๋ยวกะ

Xếp hàng cho vào nha, mình kiếm tiền. อันนี้คุณพอเป็นคุณเตงเกียวมาให้แซปซูดเซ็ตซกล่องคอร์รฟิลอีกโอเคทุกคนแซบ,บเบิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อตัดดาไปก่อนนะจ๊ะพอกำลันนะงในคลิปหน้าจ้า มน่าจจะพามากินอีกเด้อวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะบ๊ายบาย,บาย